อัลตราซาวด์สูติกรรมเป็นวิธีการตรวจทารกในครรภ์โดยใช้เครื่องมือคลื่นเสียงความถี่สูง หลักการคือสะท้อนคลื่นเสียงผ่านน้ำกระทบวัตถุแล้วสร้างภาพเกิดขึ้น โดยไม่มีรังสีหรืออันตรายต่อมารดาและทารกในครรภ์ อัลตราซาวด์2มิติ จะใช้เป็นส่วนหลักในการตรวจ โดยจะเห็นรายละเอียดภายในทารก สามารถวัดจำนวน ขนาด คำนวณอายุครรภ์ วันกำหนดคลอด คำนวณน้ำหนัก ดูความพิการแต่กำเนิด ปริมาณน้ำคร่ำ ตำแหน่งรก นอกจากนี้ยังดูมดลูกและรังไข่ได้ด้วย ในขณะที่อัลตราซาวด์3มิติและ 4 มิตินั้นจะเป็นส่วนเสริม โดยจะเป็นการสร้างภาพแบบพื้นผิว ภาพ 3 มิติจะคล้ายกับการถ่ายภาพนิ่ง ส่วน 4 มิติก็จะคล้ายกับการถ่ายวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหว ส่วนใหญ่จะดูโครงสร้างภายนอกและสามารถดูใบหน้า ปากแหว่ง เพดานโหว่ มือและเท้าเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีการนำมาใช้ดูลักษณะโครงสร้างภายในได้ด้วย เช่นหัวใจทารกเป็นต้น อัลตราซาวด์ไม่ว่าจะ 2 มิติ 3 มิติ หรือ 4 มิติ ต่างมีประโยชน์ในการตรวจทารกในครรภ์ ค้นหาความพิการ ประเมินน้ำหนัก ประเมินความเสี่ยง การวางแผนการดูแลการคลอด โดยเฉพาะอัลตราซาวด์3มิติและ 4 มิตินั้น จะทำให้คุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าใจ และเห็นภาพทารกในครรภ์ได้ง่ายกว่า 2 มิติ สร้างความผูกพันและสายใยรัก สามารถทำได้ทุกช่วงอายุครรภ์ แต่อายุครรภ์ที่เหมาะสมคือตั้งแต่ 28 ถึง 32 สัปดาห์ ดีที่สุดคือ 30 สัปดาห์ การเตรียมตัวแนะนำให้คุณแม่ดื่มน้ำวันละ 1 ลิตรครึ่งถึง 2 ลิตร ทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเล็กน้อยก่อนตรวจ 1 ชั่วโมง ทั้งนี้การมองเห็นภาพจะขึ้นกับปริมาณน้ำคร่ำ ทารกหันอวัยวะใดมาทางหัวตรวจอัลตราซาวด์ คุณแม่นอนบนเตียงตรวจอัลตราซาวด์แพทย์ทาเจลบนหน้าท้อง แพทย์ใช้หัวตรวจอัลตราซาวด์4มิติวางบนหน้าท้อง ตรวจทารกในครรภ์ ระยะเวลาในการตรวจประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ขึ้นกับท่าทางของทารกในครรภ์ ปริมาณน้ำคร่ำ และความหนาของผนังหน้าท้องคุณแม่ ทำให้คุณแม่คุณพ่อมองเห็นทารกในครรภ์ได้ชัดเจน เกิดความรักความผูกพันสายใยรัก มองเห็นพฤติกรรมของทารกในครรภ์เช่น การหาว การยิ้ม การเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆ มองเห็นความพิการพื้นผิวภายนอกได้ชัดเจน เช่น ปากแหว่ง เพดานโหว่ นิ้วเกิน ภาวะไม่มีกะโหลกศีรษะ ไส้เลื่อนสายสะดือเป็นต้น หลักการในการสร้างภาพคล้ายกับการสร้างภาพในอัลตราซาวด์2มิติ ไม่เกิดอันตรายต่อคุณแม่ หรือทารกในครรภ์แต่อย่างใด อัลตราซาวด์ไม่ว่าจะเป็น 2 มิติ 3 มิติ หรือ 4 มิติ ต่างก็มีประโยชน์ในการตรวจทารกในครรภ์ ทำให้สูติแพทย์สามารถจะวางแผนการดูแลการคลอดได้ดียิ่งขึ้น ทำให้คุณแม่คุณพ่อได้เข้าใจ ได้เห็นภาพทารกในครรภ์ ได้ค้นหาความผิดปกติของทารก การพัฒนาการ การเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ และสร้างสายใยรักในครอบครัว